ออกจาก comfort zone แล้วออกมาอย่างมั่นใจด้วยนะคะ ที่จะมั่นใจว่าจะไม่พลาด เรียนรู้วิธีที่จะหยิบเม็ดเงินในอากาศ ที่อยู่เต็มไปหมด ช่องทางการหาเงินต่างๆ พอได้เงินมาเราจะเก็บเงินอย่างไร ใช้เงินอย่างไร ใช้เงินต่อเงินอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพินนภาค่ะ มีอาชีพรับราชการ เป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาลขนาด สามร้อย เตียง มีประสบการณ์การทำงานให้คำปรึกษาการใช้ยาในโรค เอ็น ซี ดี คอร์สปั้นเศรษฐีก็เป็นคอร์สคอร์สหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์โจทย์นี้ได้ แล้วถามว่าเรียนแล้วได้อะไรบ้าง อย่างแรกก็คือกล้าออกจาก comfort zone แล้วออกมาอย่างมั่นใจด้วยนะคะ ที่จะมั่นใจว่าจะไม่พลาด เรียนรู้วิธีที่จะหยิบเม็ดเงินในอากาศ ที่อยู่เต็มไปหมด ช่องทางการหาเงินต่างๆ พอได้เงินมาเราจะเก็บเงินอย่างไร ใช้เงินอย่างไร ใช้เงินต่อเงินอย่างไรบ้าง บริหารเงินอย่างไรบ้าง รู้วิธีตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจ ดำเนินธุรกิจแบบไหนให้ยาวนานแล้วก็มั่นคงอยู่ตลอดไปได้นะคะ นิสัยต่างกันเราจะเข้าหากลุ่มต่างๆ อย่างไรบ้าง ลองอย่างไรให้ได้รับผลดี ดังนั้น connection สำคัญมาก ยิ่งไปกว่านี้หลังจากจบ เอ็ม สาม แล้วเนี่ย อาจารย์สอนให้เราเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฟูจิค่ะ ที่ทำให้เราได้รับความรู้และประสบการณ์อันมีค่า ให้กับพวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ